ใครนินทาถึงเราเนี่ย <laughs> รู้จะเป็นพวกสาวๆแม่ คนหล่อมันก็อย่างเงี้ยนะมีแต่คนพูดถึงทุกวัน <laughs> โอ้ ตาเซ็กซี่ปากช่างขยี้ใจเหลือเกิน ให้หน้าตาอย่างนี้สักคนนึงนะ <laughs> จะขยี้ให้ทั้งคืน <coughs> ฟ้าจ๋า
จ้า
เสร็จหรือยังอาจ๊ะ
จ้าจ้า
ออกมาเถอะเดี๋ยวพี่จะพาไปขึ้นสวรรค์ชั้น7
จ้า มาแล้วจ้า หอม
ใส่น้ำหอมอะไรกินเหมือนมหาหิงเลย
โอ้ยพี่ก็
หล่อเล่น เดี๋ยว
จะพาฉันไปขึ้นสวรรค์เหรอ
ก็ใช่สิจ้า
จะแน่เหรอ ฉันน่ะมันคนบาปหนาซะด้วย ถ้าไม่แน่จริงอ่ะไม่ถึงสวรรค์หรอกนะจ๊ะ
นี่จะทำดูถูกพี่ไปนี่แคตตาล็อกใหม่จากเกาหลี <laughs> นี่มีแคตตาล็อกขนาดนี้วันนี้คงไม่ได้หลับได้นอนกันแล้วเดี๋ยวพี่จะใช้วิชาหงร่อนมังกรลำผสมผสานกับหลิงอุ้มแตง <laughs> หนุมานประสานกายพาน้องฟ้าไปถึงสวรรค์ได้สบายๆเลยละจ้า
พี่ฉันจะบอกให้นะว่าถ้าพวกเนี้ยพื้นๆฉันน่ะอยากจะลองเอามณโฑนั่งแทนดูบ้างอ่ะ
มณโฑนั่งแทน
วันนี้